ในตอนแรกที่ลองเนี่ยน้องเนเน่รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เพลินนะคะ
สาเหตุที่ทำให้น้องเนเน่ได้ลองนี่คืออะไรครับ
ก็วัยรุ่นนะคะ อยากรู้อยากลอง
คิดว่าคนอื่นจะมองน้องเนเน่ยังไงบ้าง
เนี่ยว่าเนี่ยก็ perfect ในระดับหนึ่งค่ะ
คิดยังไงกับคนรอบข้างที่มองว่าน้องเนเน่ติด
ก็หวังว่า ทุกคนคงจะเข้าใจว่าทำไมเน่ถึงติดค่ะ
น้องเนเน่ยอมรับไหมครับว่าติด
ก็ ติดค่ะ
น้องเนเน่ติดหนักขนาด
อย่างนี้ต้องลองด้วยตัวเองค่ะ
ของหายากไหมครับ
อ๋อ ไม่ยากค่ะ
น้องเนเน่เลิกไม่ได้แล้วเคยประสบปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
เกมค่ะ
ตอนนี้ก็ยังหยุดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็ต้องยอมรับว่า เน่หยุดไม่ได้จริงๆค่ะ
เนเน่ครับเกม360mobi Nikki นิกกี้มหัศจรรย์นี่มันเป็นยังไงครับ
โอ้โหในตอนแรกนะคะที่ได้ลองเล่นน่ะตื่นเต้นมากภาพน่ารักด้วยเล่นเพลินมากเลยค่ะวัยรุ่นนะคะอยากรู้อยากลองจริงๆนะหูยเนี่ยตอนแรกอ่ะเน่เล่นอ่ะชนะตลอดเลยไม่แพ้เลยนะคะเน่ว่าเน่ก็ perfect ในระดับหนึ่งนะได้ S ตลอดเลยแก เนี่ยถ้าลองเล่นดูนะจะรู้เลยว่าเข้าใจเลยว่าทำไมเน่ถึงติดขนาดนี้นะคะ ยอมรับเลยว่าติดจริงๆ ต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง โหลดมาเล่นเลยแกโหลดมาเล่นเลยแกดูสิเสื้อผ้า item น่ารักไปหมดเลยช้อปปิ้งเพลินจริงๆนะ และที่สำคัญนะคะเน่เป็นคนชอบเล่นเกมมากเน่เล่นหลายเกมมากเลยนะแต่มีเกมนี้เกมเดียวเลยที่เน่ถูกใจและเล่นอยู่ทั้งวัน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 แบบติดอะติดงอมแงมอะที่สำคัญนะคะเน่ชอบเล่นเกมค่ะมีหลายเกมมากเลยนะที่เน่ถูกใจถูกใจแต่ว่ามีเกมนี้เกมเดียวเลยที่เน่เล่นทั้งวันแบบไม่หยุดเลยอะยอมรับเลยค่ะว่าติดจริงๆติดมากๆจริงๆหยุดไม่ได้เลยโหลดมาเล่นกันโหลดมาเล่นกัน โหลดมาสนุกกันได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android